นี่นะ เห็นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำเกลียวหัวเทียนนะครับ หัวเทียนรูดนะครับ หัวเทียนรูดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำนะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นปอกเหล็กนะครับ เราจะฝังเข้าไปในนี้นะครับ นี่ครับ เป็นปอกเหล็กนะครับ อย่างแรกเราต้องวัดขนาดนะครับ ใส่เข้าไปก่อน เห็นรูครับ เราต้องตัดออกนะครับ ให้พอดีนะครับ เนี่ยครับ ตัดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอันมาดูอันที่เราตัดแล้วนะครับ นี่ครับ ให้หัวโผล่แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มเจาะ เราต้องวัดขนาดก่อนนะครับ ดูขนาดครับ เห็นไหมครับ ประมาณสิบกว่านะครับ สิบสี่ เราได้ขนาดแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปหาดอกเจาะดอกเจาะต้องเล็กกว่านะครับ ประมาณมิลหน่อยๆนะครับ มิลหนึ่งอะได้ครับ นี่นะครับ เราได้ดอกเจาะเรียบร้อยนะครับ ใช้ดอกนี้เจาะเลยนะครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูตัวตับเกลียวนะครับ หัวจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นหัวไหม เห็นเกลียวอ่ะ ใช้ดอกนี้ก่อนนะครับ นี่ดอกที่หนึ่งนะครับ ใช้อันนี้เลย แล้วค่อยอันนี้ แล้วก็มาอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ไปแล้วครับ เรามาเริ่มเจาะกันเลยนะครับ นี่นะครับ ดอกเจาะ ใส่กับสว่านเลย นี่ฮะเห็นนะครับ นี่เป็นเกลียวเหล็กนะครับยังไงก็ไม่
สวยงาม อยู่ได้แน่ครับเป็นเกลียวเหล็กไม่เกลียวทองเหลืองนะครับเป็นเหล็กเลย อยู่แน่ครับ อยู่แน่นอนครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งจะมีคลิปสอนซ่อมลงไปเรื่อยๆนะครับฝากด้วยครับไปแล้วครับ